Oh my God.
สวัสดีครับคุณผู้ชัมตอยนะครับ
สวัสดีคร บ เต้นะครับ
กับรายการ
ว้าย
Why จาก The Coup Channel นั่นเอง
เทปนี้เนี่ยนะครับเราจะสอนท่านผู้ชม ถึงการปรับตำแหน่งการขับขี่ที่ถูกต้อง
ใช่เป็นเรื่องที่แบบมีสาวๆแล้วก็เก้งกวางผู้ชายเนี่ยหลังไมค์มาถามกันหลังไมค์ว่ะ จัดรายการนี้อยู่หรือเปล่า
<laughs> เขาหลังไมค์กับตอยเยอะเหรอ
<laughs> เขาหลังไมค์มา เต้อะไรเนี่ย คือบางคนได้รถมาป้ายแดงเนี่ย
อืม
ยังไม่สามารถปรับได้อย่างถูกต้องวันนี้เราจะมาพูดถึงกันว่าตำแหน่งการขับขี่ที่ถูกต้องควรปรับกันยังไง
อืม ใช่แล้วนะครับ
เราก็มันก็ไม่ยากเลย
มันไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะสอนวิธีง่ายๆเลย
วันนี้เราจะมาพูดถึงตำแหน่งการปรับเบาะนั่งกันก่อนเนาะเต้เนาะเหตุที่การปรับตำแหน่งการขับขี่บนรถเนี่ยมันสำคัญมากเพราะอะไรรู้ไหมเต้
ไม่รู้
ไม่รู้ก็ต้องบอกกันเลยตรงนี้ว่ามันสำคัญเพราะว่าเวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าเรามีการปรับสรีระการนั่งที่ถูกต้องเนี่ยเราจะสามารถรับกับการกระแทก
อือฮึ
ในการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
ต้องเตรียมพร้อมกับการกระแทกทุกครั้งใช่ไหมตอย
ใช่ถูกต้องคืออะไร
ไม่ใช่ว่าเหมือนเราปรับเบาะเพื่อนั่งซักผ้า
มัน
หรือว่าไม่ได้ปรับเบาะเหมือนตอนที่ตอยแบบจะล้างตู้เย็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ ใช่ป่ะ
เต้ อะไรเนี่ย ที่สำคัญก็คืออยากจะขอเคลียร์ตรงนี้เลยว่าท่านั่งขับรถเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเป็นท่านั่งที่เรานั่งแล้วสบายมากที่สุด
อืม
เพราะมันเป็นท่านั่งที่มันต้องรองรับตัวเราได้อย่างดีที่สุดและปลอดภัยมากที่สุดนั่นเองฉะนั้น่
ใช
หยุดเข้าใจกันผิดๆได้แล้วว่าการขับรถที่ต้องปรับให้เรานั่งสบายมากที่สุดนะจ๊ะ
อือฮึ บางคนซื้อรถมาคันเล็กไงแต่แบบอยากรู้สึกว่าใหญ่โตโออาก็แบบปรับเบาะให้ขาตึงแขนตึงแบบ
บางทีก็ปรับที่เอนไปก็เอนไปเหมือนนอนขับรถอุ้ยสบาย
ขับอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดอยากจะสบายแบบนั้นแล้วก็ขอแนะนำให้อยู่บ้านนั่งโซฟาไปก่อน
นอนอยู่บ้านนอนดูทีวีอยู่บ้านใช
ถูกต้องเต้แล้วไงต่อ
่ แล้วก็ เดี๋ยวผมต้องอธิบายท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเบาะรถยนต์นั่งเราเนี่ยมันแบ่งด้วยกัน3ส่วนด้วยกันนั่นก็คือ
ใช่
1ส่วนขา
อ่าฮะ
2ส่วนหลังและ 3ส่วนหัวนะครับหัวหรือศีรษะนี่แหละ
อ่าฮะ โอ้โห เต้ขา เต้ขา
มา ว่าไงครับว่าไงจ๊ะตอย
เต้ขา ขาเต้เหยียบเท้าเราอยู่
เอ้าไม่บอกตั้งแต่แรก ส่วนแรกก็คือส่วนขาเราใช่ไหมครับนี่เวลาเรานั่งเนี่ยบริเวณก้นเรานี่นะครับก็ต้องชิดกับแกนเบาะพอดีและพอชิดปุ๊บเราก็ต้องมาดูที่ขาเรา ว่าเวลาเราเหยียบเบรกสุดๆเนี่ยมันตึงไปไหมอย่างนี้เป็นตัวอย่างของการที่ขาตึงเกินไปนะครับไม่ได้เราก็ต้อง เหยียบเข้ามานิดนึงให้มันงอเล็กน้อยเวลาเหยียบสุดๆนี่อย่างนี้ งอพอยัง
บอกว่างอ
แล้วก็ไม่ใช่ว่างอไม่ใช่ว่างอจนแบบ
นิดหน่อย เลื่อนเบาะให้ดูด้วยเลยเลื่อนเบาะให้ดูเลยว่าแบบไม่ใช่งอ
ไม่ใช่ว่างอจนแบบว่า นี่ครับเหมือนคิ้วงิ้วนะครับไม่ใช่เราต้องงอแต่พอดีทุกอย่างต้องมีทางสายกลาง <laughs> เวลามันมีแรงกระแทกใช่ไหมถ้าขาเข่าเราตึงไปเนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายกับเข่าเรา
เกิดความเสียหายกับรถยนต์แล้วก็อวัยวะของเรา
เกิด มันก็จะเกิดความเสียหายกับรถยนต์และก็หัวเข่าเรานั่นเองนะครับ
ทีนี้เนี่ยเรื่องของความสูงต่ำนะครับคุณผู้ชมเราก็ต้องปรับให้มันพอดีกับทัศนวิสัยของตัวเราเป็นหลักอย่างเช่นรถยนต์บางคันเนี่ยนะ พอปรับสูงไปแบบเนี้ย หนึ่งคืออะไรหัวติดหรือ พวงมาลัยเนี่ยมันอยู่ต่ำไปจนมันบังข้อมูลบนหน้าจอมาตรวัดไปทั้งหมดคือถึงแม้ว่าเราจะเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าได้อย่างกว้างไกลแล้วเราก็เห็นขอบฝากระโปรงหน้าชัดเนี่ยแต่การบังมาตรวัดแบบนี้มันก็อันตรายต่อการขับขี่อีกทางบางทีถ้าเกิดเรานั่งสูงไปเนี่ยเราจะจับ
ใช่ อือฮึ
feeling ของตัวรถได้ยากเช่นบางทีรถอาจจะกำลังเสียหลักล้ออาจจะกำลังหมุนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรานั่งต่ำไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนเลยว่าทัศนวิสัยเราก็ไม่ดีฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นเราก็ต้องชะเง้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะ
อือฮึ ใช่ อือฮึ
ฉะนั้นเราก็ต้องปรับพอดีพอดีอย่างเช่นตำแหน่งของตอยตอนนี้ก็คือต้องเป็นแบบนี้ก็คือเราเห็นข้อมูลบนหน้าจอมาตรวัดได้ครบแล้วก็เราเห็นขอบฝากระโปรงหน้าเพราะเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าได้ด้วยอย่างนี้
ไอแผ่นหลังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะเพราะว่าสรีระของคนเรามันไม่เหมือนกันใช่ไหมความโค้งเว้าเนาะ
ใช่สรีระของคนเราไม่เหมือนกัน
ทำไมอะ
อ้าวก็ไม่เหมือนกันไง
พูดเหมือนมีในนะครับ
ทำไม ไม่มี
นั่นก็คือเวลาเราปรับเนี่ยเอาง่ายๆเลยก็คือแผ่นหลังแล้วเนี่ยควรจะแนบสนิทกับเบาะรองนั่ง
สาวๆที่นึกไม่ออกนะคะว่ามันเหมือนกันไงก็เหมือนเวลาผ้าอนามัยเนี่ยแนบสนิทกับวางขาของเรานั่นเองฉะนั้นเนี่ยแผ่นหลังเราก็ต้องเป็นเหมือนผ้าอนามัยที่ไปแนบสนิทกับ
ใช่ต้องมีปีกด้วยไหมแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่านั่งแล้วแบบ โอ้ขับรถอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้หรือว่าขับรถแล้วแบบว่า
สบายจังเลยโอ้โห
เบาะรองนั่งดันอย่างเงี้ย
เออ
ที่ถูกต้องเนี่ยก็คือต้องปรับให้องศามันเนี่ยเกือบตั้งฉาก เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้
อืม ก็ไม่ต้องสติ๊กกันถึงขั้นเอาไม้ฉากมาวัดนะฮะ
ไม่ต้องเรากะระยะด้วยสายตาก็พอ่และอีกอย่างหนึ่งที่สามารถกะระยะได้ก็คือแขนของเราเนี่ยเวลาปรับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอา
ใช กะระยะอะไรอะเต้แขนน่ะ
ฮะ
แขนนี่กะ
กะระยะห่างระหว่างพวงมาลัยกับ
อ๋อ
นี่ไงกับตัวเราไง
อ๋อนึกว่า
แขนนี่นะครับแขนอย่างนี้นะครับ จับไปที่ตรงกลางตรง12 นาฬิกาของพวงมาลัยนี่แล้วมันตึงพอดีใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราจับมาที่9กับ3นาฬิกาของพวงมาลัยมันก็จะหย่อนนิดนึงเวลาเราแบบว่าเราต้องการความกระฉับกระเฉงเนี่ยมันก็จะหมุนได้ไวด้วยแล้วก็เวลาเราเกิด
อ่า ถูกต้อง
อุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเกิดการชนว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังเนี่ยแขนมันยังงอได้นิดนึงอยู่
แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าระยะความห่างที่พอดีแบบนี้เนี่ยเวลาชนด้านหน้าแล้วถุงลมนิรภัยมันทำงานออกมาเสร็จปุ๊บอย่างนี้มันก็จะไม่ได้กระแทกหน้าเราใส่หน้าอย่างเงี้ย
อืม
ถุงลมก็จะไม่แตกใส่หน้า
อืม ถ้าสมมุติว่าเราปรับเอนเกินไปเนี่ยครับแล้วเราโดนชนจากด้านหลังเนี่ยเป็นไงล่ะแรงกระแทกมาปุ๊บตัวมันก็ไหลอย่างงี้
แรงกระแทกด้านหลังงี้
เออใช่ไหม
ก็พร้อมนอนเข้าโรงพยาบาลเลยง่ายดี
พร้อมนอนเลยเนี่ย ท่านผู้ชมบอกอยากนอนอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่
จะบ้าเหรอ
ต้องปรับให้มัน
ว้าย เบาะจะพังหมดแล้วนี่รถเก่าแล้วช่วยระมัดระวังนิดนึง
เราก็ต้องปรับให้มันพอดีนะครับ
อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือหัวของพวกเรานั่นเองพนักพิงศีรษะเนี่ยเราควรจะปรับให้มันมีความสูงให้มันพอดีกับหัวเราอย่างเช่นอันนี้เนี่ยก็คือทำการปรับพอดีละ ก็คือจะเห็นได้ว่ามันรองรับกับส่วนศีรษะของตอยได้พอดีเลยแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ ไม่ควรที่จะปรับให้มันดันหัวมากจนเกินไปที่สำคัญก็คือต้องย้ำกันอีกทีว่าท่านั่งที่สบายที่สุดไม่ได้แปลว่าปลอดภัยที่สุด
อืม ใช
ฉะนั้น่เนี่ยการปรับหัวเนี่ยนะก็ไม่ได้ว่าปรับพนักพิงศีรษะให้มันแบบเวลาขับเราก็จะแบบโอ๊ยรองรับสบายต่างๆนานากันไปเพราะว่ามันจะทำให้เราเกิดอาการหลับในได้ง่าย
อืม อืมใช
อันนี้เคยประส่บกับตัวเองมาแล้วทีนี้เวลาที่เรามันเกิดการชนหรือการกระแทกเราก็จะแบบโอ๊ะ มันก็จะรองรับศีรษะเราพอดีอย่างนี้
ท่านี่ได้มากเลยนะ
เออ
ขออีกทีได้ไหม
ไม่ได้แล้วอะ
ไม่ได้แล้วใช่ไหม แล้วก็การปรับเบาะเนี่ยนะครับมันสำคัญมากสำหรับผู้ขับอย่างเราเนาะตอยเนาะ
ใช่
คือขอย้ำกันอีกทีว่าไม่ได้ปรับเพื่อความสบายเท่านั้นแต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการขับรถด้วย
อืม ใช่ท่าที่ถูกต้องที่สุดไม่ได้แปลว่าเป็นท่าที่สบายที่สุดนะจ๊ะก็สำหรับวัน่นี้เนี่ยเราจะให้เวลาคุณผู้ชมเนี่ยไปลองปรับเบาะนั่งให้ถูกต้องกับตัวเองก่อน
ใช ใช่แล้วครับ
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาคุยกันว่าเราจะมาปรับพวงมาลัยและกระจกมองหลังยังไงให้มันถูกต้องกับการขับขี่นั่นเอง
ใช่แล้ววันนี้ขอตัวไปปรับเบาะก่อนเนาะ
ใช่
ไป
ไปปรับทัศนคติ
ปรับทัศนคติด้วยปรับเบาะด้วย
การปรับเบาะนั่นเอง <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
เออ
Subscribe กันด้วยนะครับ
ครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับเต้กับตอยกับรายการ Why จาก The Coup Channel นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Oh my God.